สวัสดีครับ พบกับน้าเอาอยู่อีกเช่นเคยครับ กับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ แนวทางบอลทุกวัน ครบจบที่เดียว ไลน์ แอท บี บี เบท คอกีฬาห้ามพลาด และพร้อมกลุ่มฟุตบอลครอบครัวรับได้ฟรีได้ที่ วี ไอ พี นะครับ ข้อมูลใต้คลิปนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และฟุตบอลคืนนี้ คู่แรกเลอันเบติสพบเลอันมาดริด คู่สองอตาลันตาพบเอซีเวนิส และคู่สุดท้ายแซงเอเตียนพบนีดสามคู่วันนี้ วิเคราะห์สั้นๆได้ใจความและคู่ที่เน้นที่สุดของช่องน้าเป็นคู่แรกเช่นเคยครับ กับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ครับ ไปกันครับ ตัวที่เน้นหน้าช่อง คืนวันนี้ คู่แรกเบติสพบเลอันมาดริดเจ้าบ้านเลอันเบติสผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ ดูน่าพอใจอยู่ เพราะใน หก นัดหลังเป็นการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนเลอันมาดริดผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมตามทรงทีมลุ้นแชมป์อยู่ เพราะใน หก นัดหลังเป็นการชนะ สี่ เสมอ สอง เกมด้วยกัน และเกมนี้เลอันมาดริดพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงหลังกันดูมองว่าทีมเยือนที่เหนือกว่าเยอะพอสมควร ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนเลอันมาดริดจะเป็นฝ่ายมาบดเอา สาม แต้มได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์เลอันมาดริดเหมาะสมกว่า ผลบอลสกอร์ที่คาดการไว้ ศูนย์หนึ่ง ครับ คู่สองเวลาแข่งขันอตาลันตาพบเอซีเวนิส เวลาแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น โดยเจ้าบ้านอตาลันตาหลังจากที่พวกเขาผ่านพ้นความพ่ายแพ้ที่น่าเจ็บใจในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขากลับมาได้อย่างแข็งแกร่งในลีก โดยเอาชนะเอมโปลี ห้าศูนย์ ในเกมล่าสุด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกเขา อย่างไรก็ตามสำหรับเจ้าถิ่นแล้ว เกมนี้ถือเป็นการทดสอบสำคัญในการรักษาความหวังในการลุ้นแชมป์ ในขณะที่ทีมเยือนกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในลีก โดยพวกเขาหล่นห่างจากโซนปลอดภัยถึง หก คะแนน แม้ว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ได้ในนัดล่าสุด แต่พวกเขาก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายต่อการตกชั้น นอกจากนี้ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของ เอซี เวนิส ยังเป็นหนึ่งในฟอร์มที่แย่ที่สุด ซึ่งทำให้พวกเขาดูจะไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของอตาลันตาได้ ในเกมนี้ผลบอลที่คิดไว้ สี่ถึงหนึ่ง ครับ สรุปสุดท้ายแนวทางของน้าเองวันนี้จากสถิติ มุมมองส่วนตัวครับ แซงเอเตียนพบนีด เวลาแข่งขัน ยี่สิบสอง ห้าสิบเก้า น แซงเอเตียนยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอ สิบเอ็ด เกมลีกหลังสุดชนะแค่นัดเดียว เสมอ ห้า แพ้ หก แม้ได้เปรียบเสียงเชียร์แต่ฟอร์มไม่ดี ผิดกับนีดที่แรงขึ้นมา ชนะรวด สาม เกมล่าสุด ยึดอันดับ สาม แล้วความมั่นใจพุ่งสูง น่าบุกมากวาด สาม แต้มกลับบ้านได้ ระดับความมั่นใจ แปดสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลที่คาดการไว้คู่นี้ ศูนย์สอง ครับ และช่วงทิ้งท้ายคลิปครับ สนใจอยากไปลุยต่อรับได้เพิ่มกว่านี้มาได้เลยนะจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ